สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เฮ้ย ตอนนี้รถเราก็น้ำมันจะหมดแล้ว แต่มันก็ยังไม่หมดหรอก แต่ผมไม่อยากวิ่งให้มันหมดถัง มันจะดูดตะกอนครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ9 โมงกว่า ทีมงานเรา โอ้ รถมาเทหิน พี่ตาลครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถเล่นกัน นั่งรถใครคันแรกนะจานโอดีกว่า ไม่ได้นั่งกับจานโอนานแล้ว ตั้งแต่ขายสมบัติพ่อตาไปก็ไม่เคยนั่งรถดำกับจานโอเลยครับ เพราะว่าจานโอไม่ได้ขับรถดำ <laughs> โอ้ไปแล้วครับเจ้าเอฟเฟกต์ <laughs> ไมโครเจ้าสมพงษ์ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้นในระดับหนึ่ง ดับเครื่องก่อน ล็อกรถเถอะ โอ้เทหินครับ สุดจัด โอ้สภาพรถ เดี๋ยวซื้อกรองมาเปลี่ยนครับ ให้อาตินซื้อมาให้แล้ว อ๋อน็อตเยิ้ม ตรงน็อตมันเยิ้ม เดี๋ยวรอช่างโมดมาทำก่อน ว่าจะเปลี่ยน ประกิน ตรงน็อตนี่มันเยิ้มอ่ะทำไงดี เปลี่ยน ทากาวใหม่หรือเปล่า หายไหมเนาะ ใครรู้บ้างครับขั้วแบตนี่มันเกิดจากอะไร ทำไมมันถึงแดงครับ ถ้าถอดคือเสียเลยอ่อนเลยครับ แล้วขั้วนี้มันก็แตก แต่เรายัง <laughs> ใช้งานอยู่ อันตรายมาก ไปนั่งรถเล่นกับจานโอกันนะครับ ไปด้วยไปด้วย
มันแรงเกมเหรอ
ฮะ ไม่น้ำมันมันจะหมดแล้ว ไม่อยากขับให้มันหมด
ผมก็บอกลุงอย่างบอกอาอย่าง
บอกแล้วให้อาตินซื้อกรองมาให้แล้ว โอ้ ไม่เหมือนหนังเด็กกาเลย
นั่ง
โอ้ มันร็อกกี้นี่แหละ แปลกๆเนาะ
พวงมาลัยก็ดูอ่ะ
ตั้งละ
ตั้งไม่ได้
ตั้งได้
อีช่างบ๊อบบอกตั้งไม่ได้เถียงช่างบ๊อบอีก
เอาถอดนี่ออกมาไง
ว่าอะไร
เนี่ยแล้วก็ขันน็อตไง
โน้ตเดี๋ยวหลายอย่าง
ก็ถอดน็อตแล้วก็ดึงออกแล้วก็ใส่ใหม่แค่นั้นเอง
เน็ตอีก
พี่ตาลก็ทำแบบนี้แหละ ทำไมตั้งไม่ได้จ้ะเป็นไง
ตั้งตัวล่างตั้งไม่ได้เชื่อมตายมั้ง ทาง
โอ้ แหนบหัก อีสุ แหนบทนกว่าฮีโน่ แต่ถ้าขับเจอคนขับโหด
โอ้มันหักหมดได้แหละโดนเลยถ้ามันจะหัก
หักหมดนั่นแหละ อ้าว
เห็นไหมตึง
มันล็อกใช่ไหม
เมื่อวานล็อก
ถ้ามันอันนี้มันจะล็อกถ้ามันหักหมดใช่ไหม
ปั๊มมันร้องปั๊มน้ำมันก็ไม่ขาด
ผมก็ร้องแต่มันร้องเบาๆตอนรอบเดินเบาอ่ะ แอร์เย็นมากเลยครับ โอ้ ตรงนี้
ออกมาไหนลูกพี่
สภาพสมบูรณ์นะครับในหัว ขาดนิดหน่อย
ตั้งสูงนิด
นี่ของผมใช่ไหม
ยังไม่ตั้ง ดูมันได้ ไปกี่เที่ยวแล้ว นนได้กี่เที่ยว
สอง ท้ายระเบิดอะเมื่อกี้ตุ้ม สั่นทั้งคันเลยอะ
ใคร
ผมอะ ยังตกใจเลยอะว้าท้ายระเบิดแน่นอนเลยลงไปดูท้ายระเบิดจริงด้วย แบบตุ้ม เอ้ยแต่สวิตช์มันน้อยเนาะปกติเด็กกาสวิตช์มันจะเยอะ อันนี้อะไรนี่
ดำ
<laughs> PTO แบบดึงนี่แหละคลาสสิกครับคลาสสิก แบบดึงปล่อยเอ้ยดึงกด สวิตช์แตรก็อันนี้ครับ โอ้ เจ้าของเก่าเขาน่าจะ ทำสวิตช์แยกไม่เป็น
นี่ไปอยู่ซูเปอร์เกตแล้ว
แตร <laughs> เดี๋ยวตำรวจเรียกอีกแล้ว
เนี่ยอยู่บ้านทัวร์อยู่ไหนจีนเนี่ย
น่าจะอยู่บ้านก่อนโทรไปแกก็น่าจะอยู่บ้าน ดีนะที่กินกับข้าว ไปแล้วครับเกียร์หนึ่ง ไปเกียร์สองสบายสบายเลยบ้างเนี่ย
ไม่ได้หรอก
เนี่ยครับ
โรด ตัวขนาดเกียร์หนึ่ง
โอ้ เหล็ก สายไฟอะไรเนี่ย
ก่อนน่าจะมีเครื่องเสียงหรือเปล่า
แต่ยอมรับว่าเดก้านี่นอนสบายสุดแล้ว เดก้าเมกาใช่ไหม เมกาใหญ่เท่าเดก้าไหม แคปอะ
เดก้า
เนาะเดก้ากับโรโบคอปอะโอ้ยแต่โรโบคอปใหญ่กว่าเดก้าอีก โรโบคอปใหญ่มากอะแคป เหตุผลที่ผมอยากได้โรโบคอปเพราะว่า มันขับง่ายขับสบาย
ซื้อ6 ล้อ4 ประตูมันมีดิ
โอ้สี่ประตูก็ผมว่าไม่เท่าแคปหรอกเอ้ยแต่มันก็ตีที่นอนเลยเนาะ
เอ้ย ข้างหลังมันจำเป็นที่นอนห้อง
โอ้
VIP
แล้วดัมมันก็สั้นนี่
นั่นแหละเอาแบบพกลุก
หกล็อกเถอะ
อัดกล่อง
รอให้มันมีเมกาก่อนมันมีแต่พวกมิซูแล้วโอ้ อยากได้พวกแบบเมกาโรบคอป เบลงเอา
คันเร่งมันแข็งนี่
ต้องหยอดน้ำมันพืช มันเป็นกระปั๊มหรอหรือว่าเป็นกระสาย
ไม่รู้
เป็นกระสายเอ๊ะถ้าเป็นกระปั๊มก็น่าจะใช่
สาย
ต้องลองไอ้กดคันเร่งปั๊มดู
ได้ คันเร่งปั๊มตัวนู้นเหรอ
นั่นแหละ แล้วนี่ดูอะเร่งถ้ามันไม่ฝืดก็เป็นกระสาย ถ้าไม่เป็นกระสายก็เป็นกระเป้น โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับนี่ แป๊ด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  โอ้ เทหิน